นาดนี้ไปพบกับหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่าราณีแคมเปนค่ะ เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่าราณี และเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเบลล่าราณีค่ะ โอ้เบลล่าสองเบลล่านะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชม
เหมือนไหมคะ
เหมือนมาก เหมือนมาก
ค่ะ
นี่กำลังแบบช็อกอยู่ว่าเหมือนมาก เหมือนไหมคะ สวยไหมคะ สวยเหมือนกันไหมคะ นี่เอาละค่ะ ต้องถามเบลล่าก่อนเลยว่ารู้สึกยังไงตอนที่มาดามทุสโซติดต่อไปว่าอยากทำหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่า
ค่ะ โอ้โห พี่ฝนคะมันคือจะเรียกได้ว่าที่สุดของชีวิตเลยก็ได้นะคะ การที่คนเราหนึ่งคนจะมีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองอะค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
แล้วตอนแรกครั้งแรกเลยที่เห็นหุ่น เบลต้องเห็นก่อนอยู่แล้วล่ะ
ได้เห็นก่อนนิดหน่อยค่ะ
เออรู้สึกยังไงบ้างคะพอเห็นบอกเปิดมาเอาวินาทีแรกเลย
โอ้โห ตะลึงเลยเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเหมือนมากๆจริงๆเลยอะค่ะ คือแบบเหมือน detail รายละเอียดอะไรทุกอย่างของเขาคือแบบใช่หมดเลยจะเส้นเลือดหรือแบบดวงตาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ เออไหนไหนลองเบลลองเอาหน้าใกล้กับหุ่นซิแล้วเดี๋ยวลองให้กล้องลองถ่ายดูแล้วเทียบกันแบบเออ สวยไหม เออ สวยมากแล้วแล้วคือท่ายงท่ายืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบนี่แหละเบลล่าเพราะว่าท่าก็คือท่าแบบนี้เลยสมกับที่เรายืนให้เขาวัดตัวอยู่สามชั่วโมงไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือวัดตัวอยู่นานมากความจริงเราเออมีการคุยกันกับทีมมาดามทุสโซทั้งหมดเลยค่ะ เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมวิธีการยืนว่าเออเราจะทำ present ออกมาแบบไหนดี
ค่ะ อืม
เพราะว่านี่คือไม่ใช่แค่ character ตัวละคร แต่ว่าเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะได้ present ความเป็นไทยใส่ชุดไทยแล้วก็ให้ทั่วโลกได้เห็นกันค่ะก็เลยได้ออกมาเป็นลุคนี้แบบที่ทุกคนเห็นค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะแล้วจริงๆก็คือมันเป็นตัวเบลล่ารานีนี่แหละเพียงแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่คนรู้จักฉะนั้นแบบถ้าเธอเส้นลงเส้นเลือดเดี๋ยวต้องมาดูจริงๆค่ะคุณผู้ชมเส้นเลือดเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เหมือนมากแล้วคือดิฉันยืนอยู่ด้านข้างเนี่ยสามารถเห็นแบบมุมข้างของทั้งหุ่นแล้วก็ทั้งเบลล่าพร้อมกันก็คือเหมือนเป๊ะอืมเหมือนเป๊ะจริงๆอ่ะเบลมีอะไรอยากจะพูดถึงฝากกับแฟนๆเกี่ยวกับหุ่นขี้ผึ้งอย่างที่เมื่อกี้ทางคุณอ้ำบอกไปว่า เจ็ดแปด ปีแล้วใช่ไหมคะที่ประเทศไทยของเรามาดามทุสโซไม่ได้ทำหุ่นที่เป็นคนไทยเลย
ค่ะก็ดีใจมากๆนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณมาดามทุสโซด้วยที่ติดต่อเบลมานะคะ แล้วก็ทำให้เบลมีวันนี้มีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ มาดูกันได้เยอะๆนะคะ ที่มาดามทุสโซค่ะ ก็มาดูทั้งเบลแล้วก็ชุดไทยสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหุ่นนี้ก็จะได้ออกไปทั่วโลกเลยค่ะ ก็มีจองหลายประเทศแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้าไปที่ประเทศอื่นๆแฟนคลับต้องตามไปดูด้วยนะคะ ไปไหมคะ ไปเขาบอกเขาไป นี่ ไปนะ <laughs> โอเค นี่ยืนอยู่ตรงเนี้ยดูดูแล้วก็แบบเพลินจนแบบบางทีอยากจะแบบเอาไมค์ไปสัมภาษณ์ เหมือนแบบเบลล่าสองคนสวยมากจริงๆ เบลเองก็ทึ่งเนาะตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
อืมเอาละค่ะ อ่ะเนี่ยนี่ก็คือการเปิดตัวนะคะ grand opening มาดามทุสโซหุ่นของเบลล่ารานีนะคะ และโอกาสนี้ค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่ของเรานะคะ คุณสกลพัฒน์ปลุกจิตสมผู้บริหารใหญ่บริษัทเมอร์ลินเอนเตอร์เทนเมนต์ประเทศเทเลวิชั่นจำกัดนะคะ รวมทั้งคุณสรันทรอัศเวชรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานบริหารธุรกิจศูนย์การค้า สายงานบริหารธุรกิจศูนย์การค้า และอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณนราธิปรัตตประดิษฐ์ ประธานบริหารสายงานปฏิบัติการ สายงานปฏิบัติการ ขอเสียงปรบมือให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ และนี่คือหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่ารานีค่ะ ที่จะตั้งอยู่ที่มาดามทุสโซแบงคอกนะคะเหมือนไหมคะ สวยเหมือนตัวจริงไหมคะ เหมือนเบลล่าเลย ก็หุ่นขี้ผึ้งของเบลล่า สวยเหมือนเบลล่าเลยนะคะ มาดูกันค่ะ หุ่นขี้ผึ้งของเบลล่ารานีที่มาดามทุสโซนะคะนะคะ เสร็จแล้วขอกล้องหลังนิดนึงนะคะ สึกอ๋อขออภัยนะคะ เปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ มาดามทุสโซนะคะ มาชมกันได้นอกจากหุ่นของเบลล่าแล้วก็ยังมีหุ่นของคนสำคัญคนอื่นๆอีกนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ แฟนคลับของเราที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะคะ เฮ้งานในวันนี้ของเรานะคะ มาดามทุสโซ grand opening หุ่นขี้ผึ้งของเบลล่ารานีค่ะเอาละค่ะขอบคุณแฟนๆมากๆนะคะ เดี๋ยวให้แฟนๆเข้าประจำที่นะคะ และก็ต้องแค่สวยค่ะ สวยขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติของเราด้วยนะคะ ท่านผู้บริหารของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวให้แฟนคลับขาเดี๋ยวรอถ่ายอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้บริหารได้ลงก่อนนะคะ พี่พี่ๆแฟนคลับค่ะขอเชิญประจำที่ก่อนนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้ของเรานะคะ มาดามทุสโซ Grand Opening หุ่นขี้ผึ้งของเบลล่ารานีนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาร่วมงานนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้
ไม่ดันเข้ามานะครับ รบกวนถอยหลังเลยนะครับ ถอยหลังเลยครับถอยหลังเลยครับไม่มีเต็มตัวหรอ
ขอกล้องใหญ่ให้เร็วมันเข้านะเข้านะ
งั้นเดี๋ยวขอ โอเคค่ะโอเคทุกคนก็ของค่ะ ของค่ะ
ปกติเลย
โอเคหนึ่งสองสาม เอาแบบสวยๆเร็วเต็ม ขอสายตานิดเดียวขอสายตานิดเดียว เร็วเร็วเร็ว โอเคหนึ่งสองสามนักข่าวเขาจะได้เอาภาพนี้ได้ทีเดียว